ครับกลับมาอยู่กับพวกเราที่มวยไทยเมกาไฟต์โอ้โห พี่ป๋องครับเป็นยังไงบ้างคู่แรกของเรา
ครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ดีนะครับเพราะว่าตอนนี้ชาวต่างชาติเขาฝึกมวยตั้งแต่อายุเล็กๆแล้วก็เห็นฝีไม้ลายมือของอเล็กซ์ต้องบอกว่าโอ้โหพัฒนาได้อีกไกลเลยทีเดียว
ใช่ ครับผมวินัยเยอะมากด้วยฮะ
ใช่แล้วนะครับเอาละครับเดินทางมาถึงมวยคู่ที่2ในการถ่ายทอดสดนะครับเป็นดาร์บี้ไฟท์จังหวัดนครศรีธรรมราชอายุ 17 ปีมา 107 ปอนด์นะครับนักชกมุมแดงอินทรี สมภพรุ่งเรือง
In the red corner, from Nakhon Si Thammarat, 17 years old, 107 pounds. Please welcome อินทรี สมภพรุ่งเรือง
ส่วนนักชกมุมน้ำเงินนะครับมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชเช่นเดียวกันนะครับเจ้าของน้ำหนัก 109 ปอนด์ได้เปรียบ 2 ปอนด์นะครับนั่นก็คือเสือหมอบ ศิษย์วัชรชัย
In the blue corner, also from Nakhon Si Thammarat, 17 years old, 109 pounds. Please make some noise for เสือหมอบ ศิษย์วัชรชัย
เดินทางมาถึงมวยคู่ที่2นะครับศึกมวยไทยเมกาไฟท์เพชรสุภาพันธ์นะครับจัดโดยเสี่ยบู้ประดิษฐ์สฤษดิ์อภิรักษ์ คู่ที่2นี่อินทรี สมภพรุ่งเรืองนะครับต่อ2ปอนด์ให้กับเสือหมอบศิษย์วัชรชัย อินทรี107เสือหมอบ109มาดูประวัติของนักชกฝ่ายแดงกันก่อนเลยนะครับ อินทรี สมภพรุ่งเรืองนะครับนายอเนกจันพักดีครับนักชกวัย17ปี สูง163เซนติเมตรนะครับนักชกจากลานสกาครับจังหวัดนครศรีธรรมราช ชกมา62ครั้งครับชนะ50แพ้12ครั้ง ส่วนทางด้านคู่ชกนะครับ ก็คือ เสือหมอบศิษย์วัชรชัยนะครับนายพิชิตชัยเพชรสัง วัย16ปีครับ เกิด16กันยายน2544สูง160เซนติเมตร นักชกจากอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชเช่นเดียวกันครับคุณป๋องครับ
ครับก็ได้น้ำหนัก2ปอนด์นะครับทางด้านของเสือหมอบวันนี้คงไม่หมอบนะครับมั่นอกมั่นใจเช่นเดียวกันนะครับ วัชรชัยราชานนท์นะครับ ลูกพี่สั่งลุยเต็มที่ ชื่อเดิมก็คือสอนราม13เหรียญทาวเวอร์นะครับทางด้านของเจ้าเสือหมอบครับ2ฟอร์มหลังก็แพ้มาวินออมีคุณมาที่รังสิตแล้วก็มาแพ้หยกเมืองไทยเพชร40,000มานะครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนิน
ครับ
ส่วนอินทรีนี่ฟอร์มสดนะครับชนะชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองนะครับ แล้วก็ชนะคะแนนแดนพิชิตเอกบางไทรครับ
ก็ ตอนนี้ทั้งคู่ก็ ไหว้ครูเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อย อินทรีสมภพรุ่งเรือง นี่ลานสกานี่ก็แหมบ้านเดียวกับเจริญทองเกียรติบ้านช่องแหละครับ
ครับ
ถือว่ายอดมวยคนหนึ่งนะครับของ เมืองไทยเรานะครับปัจจุบันนี้ก็แหมมียิมของตัวเองเปิดสอน นักเรียนเยอะแยะมากมายนะครับเจริญทองเกียรติบ้านช่อง
อยู่แถวย่านเมงจ่าย
ใช่
แล้วก็ยังไปเปิดยิมอยู่ที่สมุยด้วยนะครับสำหรับเจริญทองเกียรติบ้านช่องลูกศิษย์ของคุณใหม่เมืองคอน
ครับครับปออินเตอร์นะครับถอดมงคลให้กับเสือหมอบ ศิษย์วัชรชัยครับ เซียนมวยชื่อดังนะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีเป็นกรรมการอนุชาทรัพย์สมบูรณ์ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสุดยอดมหากาพย์มวยไทยนะครับในสัปดาห์หน้าศึกมวยไทยเมกาไฟต์นะครับ มาดูการป้องกันแชมป์112 ปอนด์ของสนามมวยเวทีลุมพินีครับเขี้ยวพรัญชัยจะเจอกับอองรีสอเดชพันธ์ ป้องกันแชมป์118 ปอนด์ลุมพินีครับเก่งกาจปอเป็กโก้จากชุมพรเจอกับรณชัยสันติอุบลจากอุบลราชธานี และคู่เอกของรายการครับฉลามพรัญชัยครับเจอกับตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับนี่คือคู่มวยที่มวยไทยเมกาไฟต์สถานีโทรทัศน์ยีต้อนนาว26ถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันในสัปดาห์หน้านะครับเริ่ม 18 นาฬิกานะครับบอกต่อๆกันไปครับ
สรุปว่าคู่มวยสัปดาห์หน้านี่นะครับ จะหาแบบที่ออกทีวีแบบสัปดาห์หน้าอย่างเงี้ยน้อยนะ เพราะว่าสัปดาห์หน้าในคู่มวยเนี่ยค่าตัวของนักมวยนี่ก็แหม มากโขอยู่พอสมควรนะครับแล้วแต่ละคู่แต่ละคู่เนี่ยแล้วก็ป้องกันแชมป์ลุมพินีด้วยนะครับ แม่ผมถือว่าเป็นรายการถ่ายทอดทีวีที่ใหญ่ รายการหนึ่งเลยแหละครับ
ครับ ก็เป็นรายการศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกริกไกรนะครับ4คู่ในช่วงของการถ่ายทอดสด และหลังการถ่ายทอดสดแล้วก็ยังมีคู่มวยเด็ดๆโดนใจอย่างมากมายด้วยกันนะครับ ทักษิณเล็กเกียรตินิวัฒน์ นักชกจากวันทรงชัย เจอกับ
ฤทธิ์เทวดา
ฤทธิเทวดานี่สอนิพาพร
นักชกจากเกียรติเพชรนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นนักชกจากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับหวานใจของน้องน้ำตาลพอเมืองเพชร
ครับวันนี้ก็มีข่าวออกมานะให้กำลังใจกันเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เรื่องของนักมวยชายนักมวยหญิง น้ำตาลก็ถือว่าเป็นมวยดังเหมือนกันครับ แล้วก็ยังมีคู่รองนี่ก็คือแรมโบ้เพชรปตอ
เจอกับยอดเหล็กเพชรอปดิศักดิ์นะครับ
โอ้โห คู่นี้ก็
ต่างศึกต่างสายด้วย
น่าติดตามชมอย่างยิ่งนะครับฉะนั้นก็มาชมกันมากันแต่หัววันเลยนะครับมาชมกันยาวไปเลยครับจนถึงนู่นแหละครับ 4-5 ทุ่มนู่นแหละ คู่มวยดีๆโดนใจทั้งนั้นเลยนะครับ
ก็ เซตเวลาเดินทางให้เรียบร้อยนะครับ กลัวว่าฝนจะตกรถจะติดก็ต้องเดินทางมาแต่หัววันแล้วครับแล้วก็นาว26ของเราเนี่ยเริ่มถ่ายทอดสดเวลา 18 นาฬิกา ส่วนบนเวทีณขณะนี้นี่เป็นสุดยอดมวยเด็กระดับแผ่นดินครับ อินทรี สมภพรุ่งเรืองครับ หาตัวจับยากครับวันนี้เจอกับเสือหมอบ ศิษย์วัชรชัยจากนครศรีธรรมราชทั้งคู่ครับ
ก็ต้องดูนะครับว่าอินทรีนี่แม่ เจ้าเวหานะครับเสือหมอบนี่ก็แปลได้สองอย่างนะ จักรยานกับเสือ
คือหมอบนี่หมายความว่าหมอบไปเลยหรือว่าหมอบกำลังจะตะครุบเหยื่อ
มันก็เป็นไปได้ครับ
เดี๋ยวอินทรีจะให้คำตอบครับคือหากินตามพื้นราบนะครับ ก็ระดับแหม่น้องๆเจ้าป่าแหละครับทางด้านของเจ้าเสือหมอบครับ ส่วนอินทรีนี่ก็บนฟ้าครับ
ใช่
เดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวรู้
ครับ ตอนนี้อินทรีนี่ขยับนะครับเป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่แหละครับ เสือหมอบก็แหมจะดู ช่วงไหล่ดูช่วงคอนี่ถือว่าโอ้โหเสือหมอบนี่ไม่ธรรมดานะครับ ถ้า สังเกตได้เลยครับช่วงบ่าช่วงหลังเนี่ยแหมเป็นปั้งอย่างเงี้ยฝึกมาอย่างดีพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับ
โปโลมีผลิตภัณฑ์คุณภาพเจ็ดคุ้มเครื่องมือเกษตรเครื่องมือทำความสะอาดปั๊มน้ำเครื่องเชื่อมปั๊มลมเครื่องมือก่อสร้างเครื่องมืออุตสาหกรรม
โปโลแรงทะลุพิกัดโดยเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ป
ใบกว้างต้องช้างแดง
พี่ช้างหญ้ามันขึ้นเยอะอย่างเนี้ย
ใบกว้างต้องช้างแดง
ทำไมใบกว้างต้องช้างแดงล่ะพ่อ
เคมีเกษตรช้างแดง 40 ปีเพื่อผลผลิตเพื่อชีวิตเกษตรกร
มวยไทยเมกาไฟต์คู่ที่ 2 เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ ต้องบอกว่าบรรยากาศเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆค่ะ และแน่นอนว่าแฟนมวยไทยไม่ได้มีแค่รุ่นใหญ่ ข้างๆพลอยค่ะ เป็นวัยรุ่นนะคะ น้องครีมอายุเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้น แต่วันนี้มาชมมวยไทยสดๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องครีม วันนี้มาดูมวยไทยกับใครบ้างเอ่ย
คุณพ่อแล้วก็น้องค่ะ
ในฐานะที่เป็นเยาวชนไทยคนหนึ่งคิดว่าเสน่ห์ของมวยไทยที่แตกต่างจากกีฬาอื่นคืออะไรเอ่ย
ฝีมือแล้วก็การซ้อมของนักมวยอะค่ะ
แล้ววันนี้มีโอกาสได้มานั่งชมสดๆรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นกว่าดูในโทรทัศน์อะค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากลับไปชมสดๆกันต่อเลยค่ะ
เอาละครับเชื่อว่าน้องครีมจะเจอการตื่นเต้นไปเรื่อยๆนะครับยิ่งมากคู่ยิ่งตื่นเต้นครับ ก็ ยินดีนะครับยินดีกับน้องๆทุกคนนะครับมาชมมาเชียร์ที่สนามมวยเวทีลุมพินีหรือจะไปให้กำลังใจเวทีไหนก็ได้นะครับถือว่าเป็นการร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานศิลปะแม่ไม้มวยไทย
บนเวทียก2นะครับ อินทรีแดงครับเสือหมอบน้ำเงิน เสือหมอบนี่ โอ้โหคิ้วโคนี่ก็ ใช้ได้เลยนะครับคิ้วหนาปักเลยเหมือนกัน คือภาษามวยนะครับเขาเรียกว่าแบบนี้เขาเรียกตาหลบแข้งนะครับ
เป็นไงฮะคุณบอง
ก็ถ้าเตะโป้งไปตรงนั้นนะจะไม่โดนลูกตาครับ
<laughs>
จะไม่โดนลูกตาจะ
อ๋อ
ติดคิ้วก่อนติดกันศาสตร์นั่นก่อนเขาเรียกตาหลบแข้งนะครับ ก็ตรงนั้นก็มันเป็นจุดสำคัญนะครับของหน้านะครับเวลาซ้อมเวลาชกเนี่ยจะโดนก่อนนะครับตรงนั้น เลยแหมร่างกายคนเรานะครับก็เลยต้องสร้างเกราะขึ้นมานิดนึง กรรมการบอกว่า บนเวทีนะครับบนเวทีมวยต้องชก ติดชึ่งเยอะไม่ได้
ดูจังหวะดูชั้นเชิงกันนานไปนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามวยถ่ายทอดสดแฟนๆก็อยากจะเห็นการออกอาวุธที่มัน ทันอกทันใจแล้วครับไม่ได้เต้นดูชั้นเชิงกันนาน นี่ครับเขี่ยล่างวางแข้งขวาแบบนี้การเตือนก็ทำให้ได้ผลแล้วครับกรรมการ ผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ อนุชาทรัพย์สมบูรณ์ครับคุณบองครับ
เดินเข้าหานะครับทางด้านของอินทรีครับ มีแหมถ้าเกิดต่าง3คนบนเวทีต่างคนต่างซึมนี่ไม่ได้ดูดำดูดีฮะ เอาแข้งขวาครับ ทางด้านของอินทรีครับ ถือว่าหาตัวจับยากแล้วครับในเวทเดียวกันครับอินทรี
ครับคือพูดไปแล้วนะครับทั้งอินทรีทั้งเสือหมอบเนี่ยเป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยฝีมือเข้าออกเร็วจังหวะดีนะครับ แต่ว่าช่วงที่จะทำกันเนี่ยแหมต้องอ่านเกมกันลึกซึ้งสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าแหมขึ้นเวทีแล้วนะครับกรรมการต้องคุมเกมให้ได้ครับทั้งมวยไม่ชกนี่ต้องเร่งให้ชกตลอดเหมือนกัน อินทรีก็พยายามจะเริ่มเปิดเกมนะครับเริ่มขยับเข้าไปเรื่อยๆเสือหมอบยังรอจังหวะอยู่
เสือหมอบนี่ก็มีวัชรชัย เป็นลูกพี่แล้วครับเป็นแฟนมวยด้วยครับ อดีตนักมวยเก่า อยู่ในทีมของวิชัยราชานนท์ครับ สองฟอร์มหลังของมวยคู่นี้นี่ก็ถือว่าแตกต่างกันนะครับ อินทรีนั้นแพ้น็อกนินมังกรแล้วก็มาชนะ2ครั้งรวด ส่วนเสือหมอบนั้นชนะพลังพลลูกปากน้ำแล้วก็มาแพ้2ครั้งหลัง แม่ด้วยฟอร์มแบบนี้แล้วครับแฟนๆก็ยังเชื่อถือทางมุมแดงมากกว่านะครับอินทรีสมภพรุ่งเรือง
ตอนนั้นเสือหมอบยังเป็นสอนรามอยู่นะครับ แม่แต่ พอตั้งชื่อสอนรามแล้วเดินผ่านกระจกทุกวัน ชักจะไม่เข้าท่าครับเปลี่ยนชื่อหนีดีกว่าครับ เห็นหน้าแล้วตกใจตัวเองครับสอนรามได้ยังไงเลยเปลี่ยนชื่อเป็นเสือหมอบเนี่ยครับให้มันดูดุขึ้นมาหน่อย
ยังไม่ดุพอนะครับกรรมการต้องเร่งอีกครั้งหนึ่งนะครับเตือน แล้วตอนนี้เริ่มแล้วนะครับหลังจากโดนกรรมการดุไป2ครั้งนี่หมดยกครับ หมดยกก่อนเดี๋ยวกลับมาครับ
Wow, dolls! คุณหามาจากไหน I made them myself. You speak English so well.
ฉายแววเด่นด้วยโอโมพลัสมีสูตร Bright Lock สลายและล็อกคราบสกปรกให้ผ้าสว่างสดใสโอโมพลัสเจิดจ้าเห็นแววสดใส
ท้องเสีย ปวดท้อง ท้องอืด แน่นท้อง เลือกกระต่ายบิน ฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ใหม่เฮโมวิตโกมีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กลับมาบนเวทีนะครับยกที่3แหมผ่านไป ยกที่2นะครับมาขอไป ยก3ครับยก 3
ยก 3ครับ
แหม
เพราะมวยไม่ออกอาวุธนี่ยังนึกว่าไปช้านะครับ แหมตอนนี้มาถึงยกที่3นะครับกรรมการนี่เตือนไปประมาณ4ครั้งแล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับว่ายกนี้นี่ถ้าเตือนนี่ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ในช่วงพักยกทีมงานก็ไปกระตุ้นนิดนึง ออกอาวุธกันหน่อยแม่แฟนๆรออยู่ทางบ้านครับอยากเห็นการออกอาวุธมวยไทย
เดินเข้าหานะครับทางด้านของอินทรีครับ ถีบขวา เสือหมอบนี่ยังนิ่งอยู่นะครับออกซ้ายหน้าครับเสือหมอบครับ ซ้ายมาคืนฮะ เอาละครับพลิ้วไม่เป็นเป้านิ่งครับพลิ้วออกขวาทีซ้ายทีครับเสือหมอบอินทรีเดินเร็วขึ้น
เสือหมอบพยายามผลักออกไปแล้วเตะตามนะครับ ก็ถือว่ายังไม่ ออกกัน 100% นะครับแม่ก็แข้งขวาของอินทรีเมื่อสักครู่นี้ก็แรงนิดนึง อินทรีพยายามเข้าหาถีบขวาทำลายจังหวะไว้ก่อน เสือหมอบยังรออยู่เตะซ้ายติดเข่า เข้ามาถีบสกัดไว้แล้วก็ปลิ้นหนีออกไปนะครับวงในแล้วตอนนี้รู้แล้วนะครับว่าวงในจะเป็นของใครได้หรือไม่ได้ไม่ได้กรรมการแยก
ไม่ต้องแต่งตัวกันนานครับ กรรมการจะแยก ถ้าเกาะในแล้วตีครับกรรมการเปิดโอกาสให้ตี อินทรี สมภพรุ่งเรืองเดินเบียดกระแทกเข่าซ้ายเอาแล้วครับ กดดันแล้วครับขวางหน้าไว้แม่เสือหมอบไม่ปะทะด้วยครับเล่นฝีมือดีกว่า
ตีหัวเข้าบ้านนะครับกลยุทธ์ของเสือหมอบครับแม่เจอซ้ายลำตัวแล้วก็ขวาบน ออกได้ทั้งหมัดทั้งแข้งนะครับทางด้านของอินทรีครับกล้าเปิดเกมนะครับดูมั่นอกมั่นใจครับถีบขวานำครับ เนี่ยครับถีบได้ทั้ง เท้าหน้าเท้าหลังครับหมัด 1-2 แล้วก็แข้งขวาครับเสือหมอบ
อินทรีเองก็กลัวแข้งขวานะครับแต่มันรู้นะครับว่าเสือหมอบเองเนี่ยไม่ชอบเข่าเตะขวาหลุดเข่าซ้ายมาอินทรี วงใน แม่นี่เสือหมอบล็อกแขนไว้เลยนะครับไม่ให้ตีตีไม่ได้กรรมการก็ต้องแยกออกมา อินทรีขยับเข้าหา เสือหมอบยังรอจังหวะทิ่มหมัดขวาแล้วก็เตะขวา ยังไม่แรงนะครับเตะขวาไม่เข้าเป้า
เสือหมอบนี่ยังออกไม่ชัดนะครับ ลูกนี้ เฉียดไปนิดนึง ดูจังหวะโต้นะครับ อินทรี รอจังหวะโดนแข้งขวาดูเหมือนว่าเสือหมอบจะ ไปแบบไม่ค่อยเต็มแข้งนะครับลักษณะเหมือนสะบัดสะบัดมากกว่า
เจอซ้ายครับเต็มชายโครงครับคืนด้วยซ้ายเอาละครับยกบังได้ครับทางด้านของเสือหมอบ ถีบขวาครับเสือหมอบครับ ยังชิงจังหวะกันศาสตร์อาวุธยาวๆอยู่ครับอินทรีถีบซ้ายดูการชกของอินทรีนี่จะรีแลกกว่าครับ ชกแบบไม่เกร็งมากนัก เสือหมอบนี่ดูเกร็งๆครับออกซ้ายหน้า
แหม่เล่นฝีมือด้วยกันทั้งคู่แล้วครับตอนนี้แหม่ถ้าฝีมือเดียวกันทั้งคู่ก็แหม่ความมันก็จะลดลงไปเยอะนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่กรรมการผู้ห้ามบนเวทีเท่านั้นแหละครับว่าจะทำยังไง หมดยกที่3
พบกับฮีโน่500 วิกเตอร์ใหม่ได้แล้ววันนี้
ไม่ต้องอิจฉาหรอกค่ะ แค่เปลี่ยนมาใช้คอมฟอร์ตน้ำเดียว ไม่ต้องล้างฟองออกหลายครั้ง คุณก็ประหยัดแรง ประหยัดน้ำ ประหยัดเวลาได้ คอมฟอร์ตน้ำเดียว 3 ประหยัดในหนึ่งเดียว
โรคกระเพาะอาหารใช้แอนตาซิน แอนตาซิน เป็นยาลดกรดและเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร ปวดท้อง ท้องอืดจุกเสียดแน่นใช้แอนตาซิน แอนตาซิน มีทั้งชนิดเม็ดและชนิดน้ำ แอนตาซิน
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ใหม่ Paddle Pop Twista Fruity ไอศครีมกลิ่นสตรอเบอรี่ มะม่วง มะนาว ว้าว อร่อยสดชื่น Twista Fruity ใหม่ หมุนหน่อย อร่อยแน่
มวยไทยเมกาไฟต์นะครับคุณผู้ชมครับประจำวันศุกร์ที่ 2 มิถุนายน 2560 เข้าเดือนที่ 6 แล้วนะครับเผลอแป๊บเดียวครับดูภาพช้าๆชัดๆนะครับจังหวะประกบในแล้วก็นี่ครับจับ แทงแบบไม่ต้องจับแล้วครับทางด้านของอินทรี ต้องเร่งแล้วนะครับทางด้านของเสือหมอบครับ ชกแบบเฉยๆเอื่อยๆนี่แม่กล้ากลัวนี่ไม่ดีครับไม่ดีแต่ตนเองแล้วก็กองเชียร์ครับผู้โดยสารเยอะนะครับติดขบวนไปด้วย
ครับตอนนี้ยก4แล้วนะครับ เอาละครับยก4นี่น่าจะ แลกเข่ากันล้วนๆแล้วครับยกนี้ ชนิดไขแข็งแรงกว่าก็ได้เปรียบไปแล้วครับโอ้ยเข่าขวาของเสือหมอบสวยนะครับยัดเข้าไปตรงๆเข่าขวาทีหนึ่งเสือหมอบ เอาละครับสองเข่าสามเข่าซ้าย อินทรีก็ค้ำไว้แล้วเข่าขวามาเสือหมอบเตะขวาส่งท้ายเข้ามาแลกเข่ากันอีกชุดหนึ่ง เอาละครับตอนนี้
ยกนี้เร่งขึ้นมาแล้วครับเสือหมอบตีด้วยขวา แม่สามยกที่ผ่านมาครับไม่ค่อยเร่งเท่าไหร่ครับ ต่อยแบบเหมือนกับหมอบนะครับ มันต้องออกแบบนี้ครับถึงจะได้เชียร์
ต่อยเหมือนแมวครับชื่อเสือครับ เอาละครับยกนี้เร่งขึ้นมาเสียบเข่าซ้ายเจอซ้ายโต้ครับตั้งแขนไว้ครับทางด้านของอินทรีเจอขวาของเสือหมอบ กดแขนไล่แขนกันใครตีก่อนใครตีใครตีเอาเสือหมอบไปก่อนครับ
เสือหมอบก็มีเข่าขวานะครับอินทรีก็เข่าขวาอินทรีดึงมาดึงมาดึงไปได้เข่าซ้ายหนึ่งทีโดนตัดล่างนะครับแม่หงายท้องลงไป
ลูกนี้ดีเลยครับจังหวะเตะตัดล่างเอาแล้วครับ อีกสักชุดสองชุดมาแน่ครับ เสือหมอบถีบขวาไว้เอาสลับขาดัดแทงขวาตัดล่างเอาแล้วครับตอนนี้เป็นเรื่องแล้วครับเป็นเรื่องแล้วครับท่านผู้ชม
เนี่ยครับเกมมันเปลี่ยนแล้วนะครับตอนนี้เสือหมอบเร่งขึ้นมาครับเนี่ยครับแทงขวาเสียบซ้าย อินทรีก็ตีเข่าขวาครับเจอเข่าซ้ายของเสือหมอบครับอินทรีมาขวาเสือหมอบไปขวาครับประสานแข้งกลางอากาศ
ตอนนี้อินทรีติดเครื่อง 100% เลยนะครับเตะซ้ายสูงเข้าไปแม่ ตอนนี้มีศอกขวาเข้ามาอีกอินทรีเสือหมอบล็อกไว้เข่าขวาเข่าซ้าย อินทรีเข่าขวาสวย ค้ำไว้ค้ำไว้เข่าขวาโดนหักลงไปอีกทีหนึ่ง
โอ้โหท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ตลาดหุ้นปั่นป่วนวุ่นวายแล้วครับท่านผู้ชมครับที่สนามมวยลุมพินีครับศึกมวยไทยเมกาไฟต์ มันต้องแบบนี้ครับเร่งขึ้นมาเสือหมอบขวางหน้าไว้ตีเข่าขวาตีเข่าขวาโดนขวาคืนอ้าวสงครามเข่าอยู่ในช่วงปลายยกที่4
เติมด้วยแข้งขวาครับเสือหมอบ โอ้เองทีข้าทีครับพยายามจะมีเหลี่ยมมาช่วยเอาแข้งซ้ายซ้ายซ้ายมาคืนด้วยซ้ายครับ เสือหมอบไปขวาเอามีแตกเล็กน้อยนะครับไม่เป็นไรไกลหัวใจครับขยับเข้าหาครับเสือหมอบ
เลือดไหลเป็นทางเลยนะครับไม่เล็กน้อยหรอกอย่างนี้ เสือบอกเข้ามาเตะซ้ายผลักลงไปอีกแม่เขาเรียกผลักแบบถอนรากถอนโคนนะครับ อินทรีนี่ล้มไปหลายครั้งแล้วครับถีบซ้ายสกัดไว้เตะขวามาทีนึงเสือหมอบอินทรีต่อยขวา
อีกสักชุดสองชุดในช่วงปลายยก ได้ลุ้นถึงดีกาแน่นอนครับขวามาเปล่าแข้งขวาได้ผลักออก ลูกนี้จังหวะสุดท้ายก่อนจากอยู่ที่ใครแม่อินทรียังแข็งแรงอยู่ครับ อย่างนี้ เดี๋ยวลุ้นต่อครับยกสุดท้าย
เหงือกผม มีปัญหาเหงือกต้องดูแลด่วนซอสกัมแคร์ 93 คนจากกลุ่มผู้ใช้ 100 คนพิสูจน์แล้ว รู้สึกสุขภาพเหงือกและฟัน ดีขึ้นใน 10 วัน
หายห่วงแล้วค่ะ
รู้งี้ใช้ตั้งนานแล้วครับ
Salz Intensive Gum Care
ใบกว้างต้องช้างแดง
พี่ช้างหญ้ามันขึ้นเยอะอย่างเนี้ย
ใบกว้างต้องช้างแดง
ทำไมใบกว้างต้องช้างแดงล่ะพ่อ
เคมีเกษตรช้างแดง 40 ปี เพื่อผลผลิตเพื่อชีวิตเกษตรกร
ร้อนแค่ไหนแม็กก็ยังสดชื่น มั่นใจไร้กังวลเรื่องรังแค เคลียร์ไอซ์คูลเมนทัลพร้อมคูลลิ้นหลิงช่วยขจัดรังแค สยบความมันและช่วยลดการคันสามพลังความสดชื่น แม็กมั่นใจไม่มีอะไรต้องปิดเคลียร์
เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ เป็นห่วงค่ะ
ทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้
ทิฟฟี่แผงสีเขียว
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับมวยไทยเมกาไฟท์ครับ ตลาดหลักทรัพย์ปั่นป่วนครับดูภาพช้าๆชัดๆเป็นยกที่ทำได้ดีของเสือหมอบครับนี่ครับเสียบซ้ายจึ๊กเลยครับ ซ้ายคืนเหมือนกันครับอินทรี แต่ว่าเป็นล้มซะบ่อยครั้งนะครับ
เป็นภาพช้าที่แลกเข่ากันเป็นแข้งซ้ายดอกนี้แม่โดนก็ไปปลายคางเลยเหมือนกันครับแต่ว่ามันโดนไปปลายเท้านะครับ ยกสุดท้ายนี่กรรมการเช็ดเนื้อเช็ดตัว มือชกทันทีนะครับตอนนี้ เดินเข้าหาแล้วนะครับเสือหมอบแลกขอท้าแลกเข่าเลยเอาหักลงไปอีกแล้ว ขยับเข้ามานะครับตอนนี้อินทรีแลกคนละแข้ง เตะขวาได้สวยนะครับเสือหมอบผลักกระเด็นออกไปอีก อินทรียังไงครับตอนนี้เดินเข้าหาแล้วนะครับอินทรี
สิ่งที่แน่นอนก็คือความไม่แน่นอนครับเพราะว่าดู3ยกแล้ววันนี้อินทรี สมภพรุ่งเรืองน่าจะกินนิ่มนะครับแต่ว่ามาถึงยกนี้แล้วเป็นไปได้ครับยกที่4นั้น เสือหมอบ แม่เรียกขึ้นมาน่ากลัวครับจนถึงยกสุดท้ายชิงดำ
นี่ครับกินนิ่มแล้วมีโอกาสติดคุกนะครับคุณพิเชษฐ์ ดูครับสัตว์สงวนครับไปไปมาๆครับตอนนี้เสือหมอบครับ โอ้ ทำได้ดีนะครับยก4และยกนี้นี่ออกมาคุมครับ อินทรีเหนื่อยแล้วครับแบบนี้ครับ
ยังเดินเข้าหานะครับแม่เข้าวงใน แม่แต่เสือหมอบออกฉลาดซะแล้วนะครับตอนนี้
โอ้โหเรียกว่า1 2 3ไม่ค่อยออกนะครับ มาออกยก4ยก5มาคุมเอาละครับแต่ว่าทั้งหมดนั้น อยู่ที่การตัดสินของกรรมการนะครับ ไม่ใช่ดูจากเกมและอาจจะมองว่าตัวแดงหรือว่าน้ำเงินชนะนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับอยู่ที่เกมบนเวทียังมีเวลาครับทั้งคู่
เดินเข้าหานะครับอินทรีมีหมัดมาแล้วก็งัดศอกขวา ลากมาลากมาไม่มีโอกาสได้เงื้อเลยนะครับเงื้อจะฟันศอกครับ
เสือหมอบเองก็ มั่นใจแล้วนะครับตอนนี้ แม่ต่อยฉลาดแล้วนะครับอินทรีหมัด 1-2 เข้ามาเสือหมอบยับซ้ายเข้าไป2ทีหน้าสะบัดไปอินทรี ชำเลืองดูเวลาไปด้วยนะครับเสือหมอบ เข้ามาอินทรียังไม่ละความพยายามครับเดินเข้าหาต่อยขวาเฉียดไปนิดเดียวขวาเฉียดไปอีก แม่สองหมัดนี่ไม่โดนนะครับ
ไม่แน่ครับไม่แน่ปีกลองเชิด โดนสักหมัดสองหมัดแล้วมีเอียงมีวูบมาเดี๋ยวได้เรื่องแน่ครับเอาละผลักออกไปเสือหมอบไม่ปะทะด้วยครับ แหมตอนนี้ค่อยค่อยเป็นเสือหน่อยครับไม่ใช่แมวครับ
นี่ครับ รวบไปครับ กรรมการแยกออกมาครับอนุชาทรัพย์สมบูรณ์ครับ โอ้แล้วอินทรียังไงครับไม่เข้าแล้วครับ โอ้นี่ครับมวยไทยครับสิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่ครับ สิ่งที่ใช่นี่ยังไม่เห็นนะครับมาเห็นยก4ครับ เนี่ยครับ2ปอนด์มีผลจริงๆครับ107ปอนด์นะครับทางด้านของอินทรีแล้วก็109ปอนด์อยู่ที่ทางด้านของเสือหมอบ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับต้องดูการชูมือครับอย่างเป็นทางการครับ
ตอนนี้ก็หมายความว่าลักษณะนี้ก็หมายความว่าสงครามบนเวทีนั้นจบแล้วนะครับ รุ่นน้องนะครับเสือหมอบก็แหมขอโทษขอโพย <laughs> ตอนนี้กรรมการบนเวทีก็ รวบรวมคะแนนอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็ มาทางน้ำเงินนะครับเสือหมอบศิษย์วัชรชัยนะครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปเมื่อชกครบ5ยกครับ